เฮ้ย เท่ากับซื้อ duty free เลย ฉันโดนแล้วว่ะปลอมค่ะแนะนำว่าให้ส่งกลับคืน หลังจากที่มีเคสของนัตตี้ก็มีเคสอีก สองสาม เคส เห็นแกของถูกก็เลยซื้อไว้ก่อน เรามาดูกันแล้วนะว่าเราจะได้อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้ค่ะวันก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้หลายคนอาจจะเห็นชื่อคลิปแล้วอีฉันก็มีความตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ได้ทำคลิป haul มาพอสมควรนะคะนัตตี้เพิ่งไปช้อปปิ้งมาล่าสุดนี้สดๆร้อนๆเลย คือวันที่ถ่ายเนี่ยเพิ่งผ่านไปแค่วันครึ่งเองหลังจากที่ช้อปปิ้งมานะคะ นั่นก็คือในถุงนี้เลยค่ะ ถุงของ Longchamp นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าการได้ Longchamp ในครั้งนี้ไม่ได้มีความตั้งใจเลยนัตตี้ไปซื้อของเป็นเพื่อนพี่ เพราะว่าพี่ดูกระเป๋าไว้นั่นเองนะคะแล้วก็มาลดราคา ไปไปมาประจวบเหมาะก็คือมันมีรุ่นที่เราอยากได้อยู่เราก็เลยแบบ โดนมาเลยจ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่าโดนอะไรมานะคะอ่ะก็อย่างที่บอกไปตะกี้นะคะ สาเหตุที่ซื้อเลยหลักๆ ก็คือมาลดราคานั่นเอง แล้วก็เป็นรุ่นที่นัตตี้อยากได้อยู่แล้ว Longchamp เนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็คือมีการปรับลดราคาลง ในช่วงโควิดที่ห้างยังไม่เปิดเนี่ยเขาก็มีการเซลล์ในออนไลน์ไปแล้ว แต่ตอนนี้เขาก็คือมีเซลล์ที่ช็อปไปก่อนวันสุดท้ายวันสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าใครจะไปซื้อตามก็คือมันหมดไปแล้วนั่นเองอ่ะเรามาดูในถุงกันดีกว่านะคะ ถุงก็คือถุง Longchamp คือเขาใส่มาให้ใหญ่มากอะใหญ่กว่ากระเป๋าไปมาก แต่นัตตี้จำได้ว่านัตตี้เคยมีถุง Longchamp อยู่ใบหนึ่งนะคะ ถุงมันไม่ใช่แบบนี้คือตรงเนี้ยมันก็มีความด้านขึ้นนั่นเอง มันก็จะมีโลโก้เขียนคำว่า Longchamp ปารีสตรงนี้ แล้วก็มีปั๊มลายคนขี่ม้าตรงนี้นั่นเองเป็น signature ของเขานะคะ แล้วก็หูหิ้วก็จะเป็นหูแบบ คือมันเปลี่ยนไปจากเดิมเลยนี่ยังไม่ได้แกะเลย เพราะว่ารอจะมาทำคลิป haul นั่นเองนัตตี้ไปซื้อมาที่สาขาเซ็นทรัลบางนานะคะ พี่พนักงานน่ารักมากนัตตี้ไม่ได้ถามชื่อว่าพี่อะไร เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยตัวไม่ได้สูงมาก แนะนำดีนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ไม่ได้ยัดเยียดขายของ เอ้ยคุณลูกค้าลองไหมมีอันนี้นะ อันนี้มันลดเยอะนะ อย่าพลาดนะ แล้วก็จะ feel แบบว่าไม่ได้กดดันเราให้เราลองได้เต็มที่เลย เรามาดูกันแล้วนะว่าเราจะได้อะไรมา ฮัลโหลถ้าใครเป็นเซียน Longchamp นัตตี้ว่าเดาถูกแล้วแหละว่าเห็นหูแค่นี้ก็รู้แล้ว Yes Longchamp นะคะ Le Pliage Neo นะคะ มันก็เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Le Pliage รุ่นดั้งเดิมนะคะ Le Pliage รุ่นดั้งเดิมก็คือหูตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล แต่อันนี้ก็คือจะเป็นมีความแบบว่าสีเดียวกับตัวกระเป๋านั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาตอนปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง ก็คือปรับสายได้แล้ว มันเป็นสิ่งที่ทำให้นัตตี้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ตัวสายของเขาเนี่ยก็มีขนาดใหญ่นะคะ ไม่เจ็บไหล่แน่นอน ตรงหูกระเป๋าตรงเนี้ยที่เปิดเนี่ยตรงซิปเนี่ยมันจะมีแถบหนังติดมาด้วยนะคะ ก็คือเหมือนก่อนหน้านี้เขาทำรุ่น แอล พี จี มาใช่ไหมก็คือ แอล พี จี ก็จะมีสายตรงนี้เหมือนกัน แล้วพอเขาปรับรุ่น Le Pliage Neo ใหม่เขาก็เพิ่มสายตรงนี้เข้ามานั่นเอง ข้างใน compartment นะคะ ก็จะมีช่องตรงนี้ให้หนึ่งช่อง มีช่องข้างในตรงนี้ด้วยค่ะ เท่าที่นัตตี้จำได้และจำไม่ผิดนะ รุ่นเก่าไม่มีช่องตรงนี้นะ อันนี้ของนัตตี้ก็คือขนาดไซส์ M นะคะ ก็ค่อนข้างมีความใหญ่อยู่นิดนึง คือนัตตี้อ่ะเคยสะพายไซส์ S แล้วถามว่าไซส์ S ใส่ของได้เยอะไหมก็ใส่ของได้เยอะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ยุจุใจเรานั่นเองนะคะ เพราะเราเป็นพวกประเภทแบบบ้าหอบฟางอะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่าไซส์ M อะตอบโจทย์ของนัตตี้มากกว่า แต่ส่วนมากรุ่นที่ขายดีที่สุดก็คือไซส์ S นะ แล้วก็ถ้าเราซื้อในช็อปเนี่ยเขาจะมีการให้เราเช็คของก่อนนะ ก็คือพี่เขาก็จะหยิบออกมา แล้วก็แกะถุงจริงๆอะถ้าเราซื้อร้าน pre-order ถุงตรงนั้นอะเขาจะเก็บไว้ เพราะว่าตรงถุงเนี่ยมันจะมีเลขรหัสอะไรต่างๆ ตัว tag ที่เป็นสติกเกอร์แปะที่ถุงกับตัว tag ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นการยืนยันได้ระดับหนึ่งว่าอันเนี้ยของแท้นะนัตตี้ก็เคยมีประสบการณ์เจอของปลอมมาแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึง อันนี้ปรับสายแบบสั้นสุดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราปรับสายแบบยาวสุด ก็โอ้ยาวอยู่เหมือนกันนะ cross body ได้เลยสบายๆ ของนัตตี้ก็จะอยู่ช่วงประมาณแบบเอวพอดีเลยนะคะ อันนี้นัตตี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ไซส์ M ก็คือไม่มีปัญหาเลย ถ้าคนตัวเล็กนัตตี้ว่าอย่าซื้อไซส์ M เพราะมันค่อนข้างใหญ่ ไซส์ S จะเหมาะกว่านั่นเอง มาถึงเรื่องราคาและหลายคนก็คงอยากรู้ราคาใช่ไหมอย่างที่บอกว่า Longchamp ประเทศไทยเนี่ยมีการปรับราคาลง แล้วนอกจากนั้นก็มีผ่อนด้วยนะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนอะไรอย่างเงี้ยไซส์ M เนี่ยตอนนี้ราคาปรับลดลงแล้วนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้นัตตี้จำได้นัตตี้เคยดูราคามาแล้วนะคะ ราคาในไทยอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นไซส์ S นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนไซส์ L ก็จะอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนัตตี้ตอนซื้อตอนลดราคาใช่ไหมมันลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองอะ่ะ คิดหารคำนวณแล้วเฮ้ย เท่ากับซื้อ duty free เลย และนัตตี้ก็ไปเช็คในร้าน pre-order มาแล้ว ร้าน pre-order ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทราคาไม่ต่างกับช็อปมากเลย เพราะฉะนั้นก็ซื้อช็อปก็ได้ แล้วก็สาเหตุหนึ่งที่นัตตี้อยากได้ใบนี้มาก เพราะว่ามันมีอ c เซสซอรี่ที่เข้ากันนั่นก็คือนาฬิกาค่ะ ปกติรุ่นที่นัตตี้ใช้บ่อยมากที่สุดก็คือ Daniel Wellington เป็น Petite นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสายที่เป็นแบบว่าสแตนเลสสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าปัดสีเงินเห็นไหมเธอ มันเข้ากันแล้วคือชุดวันนี้คือเข้ากันเวอร์อ๋อ ตอนนี้ Daniel Wellington นะคะ มาบอกโปรกันนิดนึงเขามีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือซื้อนาฬิกาหนึ่งเรือนเนี่ย แถมสายนาฬิกาให้ไปเลยฟรีๆนะคะ คือโปรแถมสายเนี่ยจะเฉพาะรุ่นที่เปลี่ยนสายได้เท่านั้นนะคะ ก็คือจะมีรุ่นคลาสสิกแล้วก็รุ่น Petite แบบที่นัตตี้ใส่ ส่วน Iconic Link เนี่ยไม่ได้ร่วมรายการนั่นเอง สามารถช้อปปิ้งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนัตตี้มีโค้ดมาแจกให้ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือ this is nut นั่นเองนะคะ ลด on top เพิ่มไปอีกเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะคะ ในเว็บไซต์ daniel wellington dot com เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะจ๊ะ โปรรอบนี้คือคุ้มมากจริงๆ อ่ะ สุดท้ายมาพูดถึงประสบการณ์การเจอของปลอม แล้วกัน คือนัตตี้รู้จักเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเป็นเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อขอไม่บอกชื่อละกันนะคะ เข้าไปดูแล้วก็เอ้ยเจอ Longchamp ร้านนี้มันถูกว่ะ มันถูกมาก ถูกแบบถูกมากๆ เราก็แบบเออ น่าสนใจอ่ะร้านนัตตี้ถึงขั้นเอาก๊อปชื่อร้านอ่ะไป search หาในพันทิปเลยนะ แล้วก็มีคนในพันทิปพูดเหมือนกันว่าเออ มันถูกจริงๆ มันแท้ไหม แล้วก็มีคนบอกว่าแท้ นู่นนี่นั่น เราก็มีความกังขาว่าเอาไงดีว่า ตอนนั้นน่ะนัตตี้สั่งรุ่นนี้เลยไซส์นี้เลยเหมือนกัน คือเอาง่ายๆว่าเห็นแกของถูกก็เลยซื้อไว้ก่อน คือมันเป็นของพร้อมส่งเลยสามารถส่งได้ในทันที แล้วก็เลยสั่งที่เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็มี Messenger มาส่งเลย ก็พอได้ของมาก็รู้สึกว่ามีความตะขิดตะขวงใจ ถามว่าทำไมตะขิดตะขวงใจ เพราะรู้สึกว่ามันมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าแปลกๆไปสักนิดนึง แต่นัตตี้ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะว่านัตตี้ไม่เคยมีรุ่น Neo อันนี้มาก่อน เราก็เลยไปในห้องตรวจสอบแบรนด์เนมนะคะ ซึ่งก็มีคนเชี่ยวชาญ Longchamp ค่อนข้างหลายคน ซึ่งทุกคนก็เคาะเป็นเสียงเดียวกันว่าปลอมค่ะแนะนำว่าให้ส่งกลับคืน เออว่ะ ฉันโดนแล้วว่ะ คือตอนแรกแบบนอยมาก เฮ้ยอะไรวะทำไมเจอของปลอมได้ แต่ก็ยังดีที่ว่าเขาอยู่ภายใต้ในเว็บไซต์ใหญ่อะเราก็สามารถตามได้ เราก็สามารถ refund คืนอะไรต่างๆ ได้นั่นเอง แล้วนัตตี้พอดีโชคดีเรารู้จักกับทาง พี อาร์ ของเว็บไซต์นี้ ทาง พี อาร์ ก็ตอนแรก พี อาร์ บอกเลยนะว่า เฮ้ยมันของแท้คุณนัตตี้ลองซื้อเลยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออ ก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่า พี อาร์ ก็บอกว่าแท้อะแต่พอไปไปมาก็เจอของปลอมเราก็ขอพูดตรงๆกับทาง พี อาร์ นะ พี อาร์ ก็โอ้ขอโทษขอโพยอะไรต่างๆ แล้วก็ให้ทาง Customer รีบติดต่อนัตตี้มาโดยตรง อันนี้จะโชคดีด้วยเรามีคนในที่รู้จักทาง Customer ก็รีบติดต่อมาแบบมารับกระเป๋าไปทันทีทันใดเลย แล้วก็คืนเงินให้ทันทีเลยนั่นเอง แต่นัตตี้บอกเลยเลยว่าของที่นัตตี้ได้มาคืองานเนียบมาก แล้วพอหลังจากนั้นน่ะนัตตี้ก็ทราบมาเหมือนกันว่าทาง พี อาร์ ก็มาเมาส์มอยให้ฟังหลังจากที่ได้เจอกันอีก เขาก็บอกว่าเออร้านนั้นน่ะก็เหมือนแบบโดนยกออกไป เพราะว่าหลังจากที่มีเคสของนัตตี้ก็มีเคสอีก สองสาม เคสที่มีขอแบบคืนว่ามันแบบน่าจะเป็นของปลอมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เอออยากให้ทุกคนระวังไว้ อย่าให้แบบว่าเป็นเหมือนนัตตี้เห็นกับของถูกเนาะทางทางที่เป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะ แต่ก็ต้องเข้าใจทางเว็บไซต์แหละ ก็คือเว็บไซต์เนี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเป็นตลาดใหญ่นั่นแหละ แล้วก็ให้แบบว่าคนอื่นๆอ่ะมาเช่าพื้นที่ขายของ ซึ่งเขาก็กรองในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่ได้กรองได้ทั้งหมดว่าแท้ที่จริงแล้วร้านเนี้ยส่งให้ลูกค้าเนี่ยของแท้หมดทุกอันหรือเปล่านั่นเอง อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่นัตตี้ได้พบเจอกับ Longchamp ปลอมนั่นเอง อ๋อ แล้วก็ถ้าใครอยากดูรีวิวเปรียบเทียบนัตตี้ก็เดี๋ยวจะทำให้อีกทีนึงนะ ถ้าอยากดูนะครับ เพราะว่านัตตี้ตอนนี้ถือว่ามีครบทุกรุ่นเลย มีรุ่น Le Pliage ธรรมดา มีรุ่น Neo ก็มีรุ่นที่เป็นหนังแกะ แล้วล่าสุดที่พี่นัตตี้ซื้อมาก็คือเป็นรุ่นคลับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะได้ขอยืมพี่มารีวิวเปรียบเทียบให้ดูกัน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ request กันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ มาพูดคุยเมาท์มอยกันได้นะ ถ้าใครใช้อยู่อะไรต่างๆ หรือจะพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ตัวเองพบเจอเหมือนนัตตี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ